ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอะไรนะคะ
ชื่อน้ำอุ่นครับ
คุณน้ำอุ่นและคุณ
ค่ะ ชื่อบีค่ะ
อ่ะคุณบีสองท่านมาด้วยกันนะคะ วันนี้มาลงคอร์สอสังหานะคะ สร้างบริษัทกับโค้ชวัดของเรา ทราบข่าวคอร์สจากไหนคะ
มาจากทางโซเชียลครับ
ค่ะ แล้วก็ตัดสินใจมาลงเลย
ใช่ครับ ก็ตัดสินใจมาลงเลย ดูหัวข้อของอาจารย์เขาแล้วเนี่ย
ค่ะ
น่าสนใจ ก็เลยมาเรียนกันทั้งคู่ครับ
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ที่จะมาเรียนอะนะคะทำอะไรอยู่ก่อนคะ
ก่อนหน้านี้ก็ทำงานด้านอสังหาของตัวเองส่วนหนึ่งอยู่
แล้วจากที่เรียนไปหนึ่งวันนะคะ รู้สึกยังไงบ้างกับคอร์สนี้ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เรียนมาแล้วหนึ่งวันนะคะ เข้าใจเลยค่ะว่าโค้ชอะต้องการสื่ออะไร แล้วอย่างที่โค้ชได้บอกว่าโค้ชจะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอน เป็นจิ๊กซอว์เราสามารถ Copy แล้วก็เพจวางได้
ค่ะ
ในธุรกิจของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าใจในสิ่งที่โค้ชสื่อสาร แล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้ม คุ้มในเรื่องของความรู้ที่โค้ชถ่ายทอดมา และคุ้มในเรื่องของเอกสาร เพราะว่าคือเอกสารที่โค้ชให้มาค่ะ คือ
ให้เยอะมาก
ให้เยอะมาก
แล้วก็แนะนำคนที่สนใจคอร์สนี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ แนะนำนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจโค้ชของคอร์สของโค้ชวัดนะคะ สามารถที่จะลงเรียนได้เลยค่ะ คุ้มจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ